สวัสดีนะครับผม ชื่อนะครับพงศักดิ์นะครับสารภักดีแล้วก็มี Twitter @สารพักนะครับอ่านว่าสารพักนะครับเป็นนามสกุลนะครับแล้วก็เขียนบล็อกอยู่นะครับที่ www.amphoe.in.th นะครับใครสนใจก็สามารถ follow ได้นะครับ เว็บไซต์ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับชื่อ Biomed in Thai นะครับก็คือเป็นเรื่อง เกี่ยวกับออกแนววิชาการหน่อยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับทางการแพทย์ในการนำเทคโนโลยีทางด้าน คอมพิวเตอร์วิศวกรรมศาสตร์นะครับแล้วก็มาประยุกต์ใช้ในการ ดูแลผู้ป่วยหรือว่าการ พัฒนาทางด้านการแพทย์นะครับ ก็สโลแกนครับเปิดโลกเทคโนโลยีวิศวกรรมชีวการแพทย์นะครับเดี๋ยวจะแนะนำนิดนึงนะครับว่า วิศวกรรมชีวการแพทย์นี่คืออะไรนะครับ ช้านิดนึง โอเคนะครับก็จะแนะนำนิดนึงครับว่า Biomed หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่า Biomed หรือ Biomedical Engineering เนี่ยครับคืออะไรนะครับก็คือเป็นการรวมศาสตร์ของวิศวกรรมศาสตร์นะครับรวมกับการเอาวิทยาศาสตร์ทางด้านการแพทย์เนี่ยมาประยุกต์รวมกันเพื่อจะสร้างเทคโนโลยีออกแบบซอฟต์แวร์หรือว่าการสร้างเครื่องมือที่มาใช้ในโรงพยาบาลหรือว่าการดูแลผู้ป่วยให้ดียิ่งขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นการนำซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาประมวลถอดรหัสวิศวกรรม ทาง ยีนของมนุษย์นะครับอย่างเช่นการ ทำ เนื้อเยื่อเทียม การทำข้อเข่าเทียมนะครับหรือว่าการนำทำระบบการขนส่งยาในร่างกายนะครับหรือการนำภาพจาก อัลตราซาวด์หรือภาพจาก CT สแกนมาสร้างเป็นภาพ3มิตินะครับก็คือนี่ก็คือหลักง่ายๆของ Biomed ที่เรารู้จักกันนะครับ อันนี้ผมแบ่งตามสาขาที่อยู่ในจุฬานะครับซึ่งผมศึกษาอยู่นะครับ ใครสนใจก็สามารถ เข้าไปดูได้ที่เว็บนะครับจริงๆแล้วการที่จะเริ่มเขียนทำ Biomed in Thai นะครับผมเริ่มมาจากการเขียนบล็อกหนึ่งนะครับที่ผมสนใจ เกี่ยวกับ biomed อยู่แล้ว ก็เขียนที่บล็อกตัวเองครับว่าวิธีการรักษาติดเชื้อในกระแสเลือดด้วย electromagnetic นะครับ ก็คือเหมือนการกรองแบคทีเรียออกจากเส้นเลือด ส่วนที่ติดเชื้อแบคทีเรียอยู่ในเส้นเลือดนะครับ ก็มีการใช้คล้ายๆกับการฟอกไตที่จะเอากำจัดเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในกระแสเลือดออกไป ผมก็โพสต์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีคนหนึ่ง เขามาเขียนคอมเมนต์แล้วก็เขียนถามมาที่บล็อกผมนะครับ บอกว่าพ่อเขาเนี่ยอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดมีวิธีอะไรแนะนำหรือเปล่า ตอนนั้นก็วุ่นมากครับ ก็เลยพยายามที่จะไปถามทั้งรุ่นพี่แล้วก็พี่หมอที่มาเรียนด้วยกันนะครับ ว่าเราจะตอบคำถามเขายังไงดี ก็พยายามจะตอบให้ได้ดีที่สุดนะครับ ก็เลยคิดว่า เนื้อหาแบบนี้มันสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ดีๆ ที่จะส่งไปถึงสังคมได้นะครับ ก็เลย ทำเว็บ Biomed ขึ้นมานะครับ หลักๆของเว็บ Biomed เนี่ยผมก็จะพยายามที่จะดึงเนื้อหา จากเว็บต่างๆ ที่มีคอนเทนต์เกี่ยวกับ การ เกี่ยวกับ Biomed มาแสดง แล้วก็พยายามแปลจากเนื้อหาที่เป็นของฝรั่งบ้าง แล้วก็เนื้อหาของคนไทยบ้างนะครับ แล้วก็พยายามที่จะชวนพี่ๆเพื่อนๆที่เรียนอยู่ด้วยกันทั้งกลุ่มที่เป็นทั้งวิศวะ กลุ่มที่เป็นแพทย์เภสัชหรือเทคนิคการแพทย์เนี่ยมาช่วยกัน สร้างคอนเทนต์ดีๆขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นการรักษาโรคมะเร็ง ต่อมลูกหมากด้วยการใช้วัคซีนนะครับ แล้วก็มี รีวิวอย่างเช่นรวมเว็บไซต์เรียนรู้เกี่ยวกับวิศวกรรมชีวเวชอะไรเงี้ยนะครับ มาให้ดูกันนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆที่เกี่ยวกับ Biomed ผมก็พยายามที่จะโพสต์ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็มีการชวนกลุ่มคนอื่นที่ไม่ใช่เรียนด้วยกัน อย่างเช่นเพื่อนที่อยู่ใน Facebook หรือว่า Twitter เนี่ยก็มาพยายามที่จะช่วยกันเขียน ข้อมูลดีๆให้นะครับ เนื้อหาที่เราได้มานะครับ ส่วนหนึ่งก็คือจากเว็บทั่วไปของ ที่เราสนใจจากทั่วโลกนะครับ ที่มีเนื้อหาดีๆ อย่างเช่น MedGadget นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือทางการแพทย์ล้วนๆนะครับ ที่ดีๆ แล้วก็พยายามที่จะแปลย่อยให้มันอ่านง่าย เอาขึ้นเว็บนะครับ จาก Journal หรือว่าจากหนังสือ Nature News นะครับ ก็จะเป็น เขาจะพยายามเขียนรายงานที่เกี่ยวกับ งานวิจัยใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับทางการแพทย์ในการรักษาผู้ป่วยมา แล้วก็พยายามที่จะเอาเนื้อหานั้นมาแสดงที่จุดนี้นะครับ SciDaily ก็เป็นอีก เว็บไซต์หนึ่งที่มีซอสเกี่ยวกับดีๆนะครับ แล้วตอนนี้เราพยายามที่จะนอกจากที่จะเอาเนื้อหาของฝรั่งมาแล้ว เราก็พยายามที่จะเอางานวิจัยของคนไทยด้วยนะครับ ที่มีประโยชน์ที่มีการสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เอามาโพสต์ที่เว็บของเราด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผู้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของนักเขียนของเรานะครับ ก็คือ ตอนนี้ มีสมัครอยู่แล้ว 22 คน แต่ว่าผมเพิ่งจะเริ่มที่จะเปิดรับให้มีคนเข้ามาเขียนร่วมด้วยเนี่ยเพิ่งได้เดือนเดียวเองนะครับ กลุ่มหลักๆที่มาเขียนก็เป็นกลุ่มที่อยู่ในวิทยาศาสตร์สุขภาพอย่างเช่นแพทย์เภสัชเทคนิคการแพทย์กายภาพบำบัดเคมีชีวะ แล้วก็วิศวกรรมนะครับ เราก็จะมาช่วยๆกันดูนะครับ ตอนนี้ หลายคนที่เข้ามาสมัครก่อนก็เกิดจากการไปชวนโดยตรงนะครับ แล้วก็บางคนยังใช้ พยายามเข้าล็อกอินแล้วก็ใช้งานยังไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าจะเร็วๆนี้จะจัดเวิร์กช็อปเพื่อจะให้กลุ่มพี่ๆเพื่อนๆที่เขาสมัครมาแล้วได้ดูวิธีการที่จะ add ข้อมูลดีๆได้นะครับ มีทั้งหมด 22 คน แต่ว่าตอนนี้ Active ที่มีการเขียนบทความลงแล้วอยู่มีแค่ 6 คนนะครับ ส่วนที่เหลือ แล้วก็ เราก็เปิดรับให้คนทั่วไปสามารถที่จะสมัครเข้า มาช่วยในการสร้างข้อมูลสร้างคอนเทนต์ดีๆได้นะครับ ก็สามารถเข้าไปสมัครได้นะครับ ผลงานที่เขียนขึ้นมาเราก็ใช้แบบ Creative Commons นะครับ สามารถเอาเผยแพร่ได้ แต่ว่า ให้เป็นผลงานนี้เป็นผลงานของคนเขียนเองนะครับ ถ้าสมมติว่าใครคนไหนที่สนใจบทความนั้นอยากจะเอาไปเผยแพร่ต่อหรือเอาไปทำเป็นทางการค้าก็ให้เป็นลิขสิทธิ์ของคนเขียนไปเลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถเข้าไปสมัครได้นะครับ ในหน้าแต่ละหน้าของโพสต์นะครับ ก็จะมีชื่อของคนโพสต์นะครับ แล้วก็เวลาคลิกเข้าไปก็จะมีรายละเอียดของคนที่เขียนนะครับ แล้วก็ดูได้ว่าเขาเขียนข้อความมาแล้ว หรือเขียนบทความมาแล้วกี่ครั้งนะครับ
แล้วจะ คิดยังไงต่อ ก็ดีเหมือนกันมีประสบการณ์ ที่เรียนด้านคอมที่ต้องมาตีกับด้านคอมที่ ไม่ค่อยได้จับ
โอเคครับ ก็ เนื้อหาที่เราผลิตขึ้นมาแล้ว เราก็อยากจะพยายามที่จะส่งต่อให้คนได้อ่านมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็นอกจากที่จะดูผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็เราก็สามารถที่จะดูผ่านทางมือถือได้ เพื่อจะให้คนดูผ่านมือถือเนี่ยสะดวกและก็ใช้ง่ายมากขึ้นนะครับ ก็คือ ผมได้ทำ แอป ขึ้นไปบน Ovi Store นะครับ ก็คือใครสนใจวิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ ก็คือใช้ Ovi App Wizard นะครับ เข้าไปดูที่บล็อกของผมได้นะครับ ก็คือเราจะ submit ส่วนของเว็บไซต์ ขึ้นไปโดยการดึง feed RSS ขึ้นไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงคอนเทนต์ ถ้าใครใช้มือถือโนเกียหรือ Symbian นะครับ ก็สามารถเห็นคอนเทนต์ได้เป็นแบบนี้นะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ก็ลองเข้าไปที่ Ovi Store แล้วก็ search คำว่า Biomed in Thai นะครับ แล้วก็ติดตั้งได้นะครับ เป็นแอปฟรีนะครับ อ๋อหรือเข้าไปที่ตรง URL นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถส่งลิงก์ไปที่เว็บมือถือได้นะครับ แล้วก็ในกลุ่มของที่เป็น iPhone Android หรือว่า BlackBerry นะครับ แล้วก็ ใช้ถ้าใครใช้ WordPress นะครับ ลองไปใช้ปลั๊กอินตัวนี้นะครับ จะช่วยได้นะครับ ในการที่จะทำให้ เว็บไซต์ของเราสามารถโชว์บน iPhone ได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือ WordPress Touch นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเราเข้าไปที่ URL มันก็จะเห็นหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ในคอนเทนต์หน้าปกติ แล้วก็สามารถ bookmark นะครับ พอ bookmark เนี่ย add to home screen นะครับ ก็จะขึ้นเป็นไอคอน เหมือนเป็นแอปตัวหนึ่งนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทำ App Store ของ Apple นะครับ ที่เป็นระบบปิดนะครับ เข้าไปดูได้นะครับที่ WordPress Touch นะครับ ก็ ใช้ร่วมกับ WordPress นะครับ ก็เว็บไซต์ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้ใครที่สนใจก็เข้าไปดูเนื้อหาได้นะครับ แล้วก็เป็นเนื้อหาที่อ่านง่าย แล้วก็เป็นเนื้อหาที่มีประโยชน์กับของเราแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะครับ ในการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะครับ วิธีการต่างๆที่โพสต์ขึ้นไปก็จะเป็นเนื้อหาที่เป็นค่อนข้างใหม่ วิธีการรักษาใหม่ๆ เครื่องมือแบบใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์กับทั้งบุคลากรที่อยู่ในโรงพยาบาลหรือคนทั่วไปหรือญาติพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับ ครับ อันนี้ก็ติดตามเว็บไซต์ได้นะครับ Biomed in Thai แล้วก็มีเพจ Facebook ด้วยครับ แล้วก็ Twitter นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ มีคำถามไหมครับ
มีแนวทางประชาสัมพันธ์ยังไงบ้างครับ มีแนวทางประชาสัมพันธ์เว็บยังไงบ้าง
นี่ครับ ก็มาเปิดตัวตรงนี้ก่อนครับ ก็หวังว่าจะให้ทุกคนในที่นี้นะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ตอนนี้ก็หลักๆก็คือผ่านทาง Facebook แล้วก็ Twitter นะครับ แล้วก็เรื่อง SEO ผมไม่ค่อยเก่งครับ ก็ได้แค่กระจายผ่านทางแค่โซเชียลเน็ตเวิร์กเล็กๆครับ